เป็นยังไงครับเด็กผี รอดมาได้จากแดงเดือด สรุปสุดท้ายมาแพ้เวสต์แฮมแบบง่ายๆง่อยๆเลย 2-0 โธ่ ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรา ความสม่ำเสมอนี่มันไม่มีจริงๆเห็นไหมรถเพิ่งผ่านไปข้างหลัง จบจาก reaction ไลฟ์สดกับ NR Sport กับพี่กุ๊ก พี่เจมส์น้องบอส ขับรถมาได้แป๊บเดียวทนไม่ไหว จอดหน้าเซเว่นขอด่าแมนยูซะหน่อยเถอะ มันเป็นอะไรกันนะ ฮะ สำหรับนักเตะชุดเนี้ย มันเป็นอะไรอ่ะ ฮะเอริกเทนฮาก เริ่มกันจากรูปเกมในวันนี้ก่อนเลยนะ ตลอด90นาที บอกได้คำเดียวเลยว่า ประมาณสัก60กว่านาที1ชั่วโมงนิดๆเนี่ย แมนยูเหนือกว่าเวสต์แฮมตลอดเลยนะ ครองบอลบุกได้ ต่อบอลกันดีไม่ค่อยเสียบอลง่ายๆ พาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของเวสต์แฮมได้ แต่ก็มีแค่นั้น เพราะ ถึงพื้นที่สุดท้ายเมื่อไหร่ ไม่ขาดก็เกิน พอมีโอกาสจังๆที่จะได้ขึ้นนำ ก็ทำกันไม่ได้ ไปเยอะจังหวะมั่งไปบอลแรกไม่ดีมั่งไปตัดสินใจกันพลาดมั่ง เละเทะกันไปหมด มิติการบุกตลอด90นาทีของแมนยู มีแต่บอลออกซ้าย ออกขวา ลากเลื้อย ไปสุดเส้นมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เปิดเข้ามา แทบจะไม่ผ่าน เปิดสั้นมั่งเปิดลึกมั่งเปิดติดบล็อกมั่งเปิดไม่ตรงมั่ง กานาโชเนี่ยเปิดเยอะหน่อยแอนโทนีก็มีบ้าง แต่ มีแค่นั้นจริงๆเกมรุกของแมนยู บอลตรงกลางไม่มียิงไกลไม่มี ลูกพลิกแพงไม่มี สงสัยไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะมีสกอตแม็กโทมิเนอยู่ใกล้กรอบเขตโทษไง ทำอะไรได้ไหมล่ะสกอตแม็กโทมิเน ให้ใจมาเหลือเกินเอริกเทนฮาก เอามันลงจริงๆลงทุกนัดลงเป็นตัวจริงอยู่ครบ90นาทีตลอด แล้วถามว่า มีประโยชน์ไหม มีปัญญาจะทำอะไรไหม นอกจากวิ่งเหยาะเหยาะแยะแยะ ส่งบอลก็ไม่ตรงเก็บบอลก็ไม่ได้ ตัดเกมก็ไม่ค่อยมีแต่ได้เล่นครบ90นาที บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าบรูโน่ เฟร์นันเดส การอยู่ใกล้กรอบเขตโทษเนี่ยจะทำให้บรูโน่อันตรายมากๆแต่พอมีสกอตแม็กโทมิเน่เขาก็ต้องลงมาต่ำลงมาลึกลงมาช่วยเกมรับด้วย วิ่งแทบตายวิ่งไปทั่วเลยแต่ไม่ได้เล่นในตำแหน่งตัวเอง ไม่ได้เล่นในสิ่งที่ตัวเองถนัดเลยกลายเป็นสกอตแม็กโทมิเน่อยู่ด้านบนมันทำอะไรก็ไม่รู้ ยองยองแยงแยงไม่มีประโยชน์แต่จบ90นาทีอยู่จนครบเลย แปลกนะ แมนยูต่อบอลดีมากดูทรงดีมาก60นาทีกว่าผ่านไปแล้วแบบเอาวะนัดนี้ถ้าชนะไม่ได้ก็ทรงเสมอ แล้วก็เหมือนเดิม เสียประตูกันแบบอยากเสียก็เสีย เสียแล้วเสียเลย เสียแล้วก็มาเรื่อยๆ เสียแบบ เสียอะไรวะเอาเสียแล้วเหรออะไรเงี้ย ลูกแรกก็แบบ โอ้โหปาเกต้าอยู่ดีก็ปล่อยให้เขายกบอลเข้าไปหา โบเว่นแล้วก็ยิงเข้าไป แมนยูมีไหมเกมรุก จินตนาการแบบนั้นมีบ้างไหมไม่มี ลูกแรกยังไม่พอ ลูกสองคอบบี้ไมนูไปเสียสมาธิไปพลาดอีก หนูเล่นดีมาทั้งเกมเลยนะคอบบี้ไมนู แล้วทำไมหนูไปหลุดอะไรง่ายๆแบบนั้นนะลูก ไม่มีใครมากดดันหนูเลยลูก ไปลั่นซะแล้วเรียบร้อยคูดุสอย่างคม ย้ายมาจากอาแจกด้วยถูกกว่าแอนโทนีด้วยทำไมเขาได้ของดีวะ ตอนนี้รู้สึกว่าอาแจกเหมือนหลอกขายนักเตะมาให้กูอ่ะ ทำไมมึงไม่หลอกขายคูดุสมาให้กูมั่งทำไมมึงหลอกขายแอนโทนีมาให้กู เรียบร้อย2ประตูใน6นาที หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้ก่อนหน้านั้นนะ60นาทีก่อนต่อบอลกันดีเลยขาดแค่จังหวะสุดท้าย ก็ไปเอาฮอยลุนออก เอาแรดฟอร์ดลงมาแทนอีก เอาปีกออกอีก เอาปีกดาวรุ่งลงมาอีกเปสที่อีก สรุปพอโดน2ลูกเหลือ6นาทีเอากานาโชออก เอาอีริกเส้นลง เอาลิกิลอนลง เอริกเทนฮากเป็นไรครับโทษที ธาตุไฟแตกไปแล้วไปหมดแล้ว ที่เรียนมา pro license ไม่ได้ทบทวนเลยงงไปหมดเลย กี่นัดแล้วที่แก้เกมไม่ได้เรื่องอ่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งนัดนะแก้เกมอะไร ถามจริง รูปเกมก่อนจะเสียประตูอ่ะมันดีนะแต่ขาดแค่จังหวะสุดท้ายทำไมไม่เอาอีริกเซนลงมาแทนแม็กโทมิเน่ เกมลุกมันจะได้มีจินตนาการหน่อย คนอย่างสกอตแม็กโทมิเน่มึงไม่เปลี่ยนมันออก ไปเปลี่ยนมั่วซั่วตัวเหล่งเอาใครลงมาเละเทะไปหมดแล้วประทานโทษโดนนำ2-0ไปเปลี่ยนอะไร2ตัวช่วงท้ายมันจะทันเหรอ ตอนตาม1ลูกก็ไม่เปลี่ยนนะ ฮะ ไม่รู้จะปกป้องยังไงแล้วนะไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาปกป้องแล้วนะสำหรับเอริกเทนฮาก แก้เกมเหมือนอยากไปแล้วอะเหมือนไม่อยากอยู่แล้วเหมือนอยากโดนปลดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น นักเตะบางคนเนี่ยก็น่าจะไปพร้อมเอริกเทนฮากเลย ถ้าเอริกเทนฮากโดนปลดนะช่วยเอาสกอตแม็กโทมิเน่ไปด้วย นะ เริ่มจะไม่มีประโยชน์ทั้งคู่ซะแล้วตอนนี้ ทำไมมันถึง มั่วซั่วตัวเหล่งกันได้ขนาดนี้ ฮะทั้งนักเตะทั้งกุนซือเลยอ่ะ โอ้โหเพื่ออะไรอ่ะ เสมอลิเวอร์พูลมาได้แต่มาแพ้เวสต์แฮมเกมหน้าเจออะไรเจอวิลล่า โดนอีกกูดูทรงแล้ว ไม่น่ารอด ถ้าสะเงาะสะแงะ กันอย่างนี้นะ ถ้าเอริกเทนฮากยังไปไว้ใจนักเตะแบบสกอตแม็กโทมิเนอยู่อ่ะเจ้าอะไรกับมันนะถามจริง คนอย่างสกอตแม็กโทมิเนมันมีอะไรให้ไปคาดหวังกับมันเหรอตลอด90นาทีอ่ะส่งบอลเวียงส่งไม่ตรงเลย จะไปคาดหวังให้มันยิงประตูทำนู่นทำนี่ บ้าหรือเปล่าเอริกเทนฮากถามจริง ฮะ โอ้โห ก่อนเอริกเทนฮากจะบ้าเนี่ยตอนนี้เด็กผีจะบ้าตายอยู่แล้วทำอะไรกันอยู่ โอ้ยแต่นะ ไม่ปกป้องแล้วเอริกเทนฮาก แต่ก็เท่านั้นครับถ้าจะปลดเอริกเทนฮากตอนนี้ ในเมื่อนักเตะมันก็ยังชุดเดิมถูกต้องไหมเด็กผี ต่อให้ใครเข้ามาทำทีมต่อจากเอริกเทนฮากถ้าโดนปลดพรุ่งนี้เลยนะแต่นักเตะแม่งก็ชุดเดิมทำอะไรไม่ได้ มักกราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะติดกฎ Financial Fair Play เละเทะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอยู่กันแม่งเงี้ยจนจบฤดูกาล แล้วเขาเปลี่ยนทั้งกระบิเลยทั้งกุนซือทั้งนักเตะ ทั้งผู้บริหารด้วยบางคนอะไรที่แม่งไม่ดีโละออกให้หมด เอาให้ยับ ระบายกันออกมาเด็กผี เด็กหงครับ วันนี้เต็มที่เลย ไม่ตอบโต้สักคำเดียว อยากล้ออะไรเอาให้สุด เอาให้เละ ไม่เถียงเลยสักคำ ยอมรับทุกคอมเมนต์ ไม่ไหวแล้วจริงกับสภาพแมนยูตอนนี้ ไปหมดแล้ว เซ็งมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ฝากกดติดตามแฟนเพจด้วย ฝากกด Subscribe ใน YouTube ด้วย ฝากกดติดตามใน TikTok ด้วย ไปหมดแล้วแมนยู โอ้โหถึงขนาดต้องจอดรถอัดคลิปอ่ะคิดดูแล้วกันนะดูกันเยอะๆแชร์กันเยอะๆครับไม่ไหวแล้ว